ยิ้มยิ้มยิ้ม เอวเอวเอว อย่าเสิร์ฟบังไฟอย่าเสิร์ฟบังไฟ มือมือมือ โยกมือ เป็นจังหวะ มันจะไม่ลืมสวย โยกโยกนั่นแหละสวยแล้ว
ยกขึ้นสูงๆหัวหน้าเห็นน้ำ
หนึ่งสองสามในใจ โอ้ยจะมางามกับเสร็จสะอ่อนเด้ อย่างงอศอกนะจ๊ะยื่นนะคะยื่นนะ
แถวกลางนะคะอย่าพยายามเหยียบเส้นไว้นะคะเพราะว่ามองลงไปบางคนก็ เซลนาเซลละ
อย่างงอศอกนะจ๊ะ
เหยียบเส้นไว้เลยนะคะเพราะว่าอยู่ตรงกลางนี่ต้องมองลงไปต้องสวยงามเพราะว่ากล้องจะจับอยู่ข้างบนนะคะ จักน้อยจักน้อยเพิ่นสิทายภาพมุมสูงคุณนะวันนี้เรามี เนี่ยทีวีจอบอกไงน้ำมอสิเห็นจากของย่ามล่ำเนาะค่ะเนาะ
โยกโยก อย่างงอศอกอย่างงอศอกยื่นมือ โอ้ยสมงามเถอะน้องวันนี้ ศอกอย่างงอนะจ๊ะศอกงอไม่ได้ มันไม่สวย
การรำสีโคตรบูรณ์นะคะก็จะมีท่ารำที่ ก้มต่ำรำสูงนะคะมีหลายๆท่าด้วยกันทั้งเป็นการรำภูไทยผสมผสานกันนะคะ ก้มต่ำรำสูงนะคะนี่คือการรำสีโคตรบูรณ์นะคะ
ยิ้มจ้ายิ้ม
ลักษณะ ดนตรีก็เนิบเนิบ ฟังแล้วเร้าใจนะคะ บรรยากาศ ใครได้รำก็ถือว่าได้อานิสงส์นะคะผลบุญ
ใครออกจากแถวก็เข้าแถวโดยด่วน เข้าแถวโดยด่วน อย่าแตกแถวแถวใครแถวมันอย่าปรับหัวหน้าแถวแล้วตอนนี้ ลูกน้องออกจากแถวหมดแล้ว